สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกทุกท่านครับ มื้อนี้พ้อกับผมสุพันธ์คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับสิพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศ อ่า สวนหลังบ้านนะครับยามเช้าๆนะครับ ก็สิพาพี่น้องเฮามา หาผักขี้เหล็กนะครับ อ่าผักขี้เหล็กไปแกง กินนะครับกับทำกับข้าวเนาะนะครับ อ่ะนี่เด้อพี่น้องเด้อต้นขี้เหล็กนะครับ ต้นใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่า ก็สิเอาเป็นต้นน้อยแล้วนะครับนี่นะครับผม มีต้นน้อยไว้ กำลังเป็นยอดเลยพี่น้องนะครับ อ่ะพระเอกของเรานะครับขี้เหล็กนะครับ ส่วนที่ เอาไปแกงใส่หยังเนาะพี่น้องเนาะก็คงสิ ถ้าเบิ่งซะก่อนนะครับตอนเช้าก็สิ เก็บไปต้มไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับเดี๋ยว ก็สิเป็นช่วงแลงพุ่นละนะครับจังสิได้แกงนะครับ แต่เบื้องต้นเฮาเก็บขี้เหล็กไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อนะครับเป็น ขี้เหล็กขาวนะครับ ยอดกำลังงามเลยพี่น้อง เป็นขี้เหล็กที่ เกิดเองเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมบ่ได้ปลูกดอกนะครับมันเกิดเอง กะคาดว่าสิมาจากต้นใหญ่พี่ละนะครับพี่น้อง สิเป็น ลมปลิวมาแล้วก็ เม็ดเพิ่นเนาะเพิ่นเกิดเป็นต้นมานะครับ ก็หลายอยู่พี่น้องประมาณสิบต้นแล้วนะครับ ก็เกิดเองนะครับผมก็ พยายาม ตัดแต่งกิ่งเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สังเกตเด้อพี่น้องเด้อนี่ต้นเพิ่นสิใหญ่เลยได้นะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่พี่น้อง ประมาณเกือบต้นซ้ำแขนแล้วนะครับแต่ว่า เพิ่นสิบ่สูงนะครับเพราะว่าผมผมสิพยายาม ตัดแต่งกิ่งไว้เนาะสังเกตเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็คือว่าเอายอดอย่างเดียวนะครับ บ่ให้เพิ่นขึ้นสูง เพื่อให้เฮาสิง่าย สำหรับการเก็บนะครับเอาไว้กินยอดอย่างเดียวนะพี่น้องเนาะนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็ใกล้บ้านนำนะครับก็บ่อยาก อ่าบ่อยากให้เพิ่นขึ้นสูงนะครับเดี๋ยวมันจะสิมาติดหลังคาติดหยังเนาะ ก็ทำการ ตัดแต่งกิ่งไว้นะครับ ดีอยู่พี่น้องนี่พอได้เก็บอยู่นะครับ ว่าตัดยอดเรื่อยๆมันก็โป่งขึ้นเรื่อยๆนะครับกินอยู่เบิดปีพี่น้อง อ่านี่ต้นสลับสิแกงเทื่อนึงนี่ก็นี่ล่ะ จุ่มนี่ สามสี่ต้นนี่ก็พอแล้วพี่น้อง ก็ แกงใส่ หนังก็ได้พี่น้องนะครับ อ่าแล้วแต่ผู้มักนะครับแกงใส่หนังแกงใส่ เป็นบักหอยจุ๊บเป็นหมูเป็นไก่ นะครับก็ได้คือกันนะครับแซ่บคือกันเนาะนะครับ ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ นี่ผมก็สิเก็บไปต้มไว้ซะก่อนนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเบิ่งว่าสิได้ แนวใดมาแกงใส่นะครับ เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องเก็บ ขี้เหล็กเด้อนะครับมื้อนี้ ครับพี่น้องผมสำหรับ ผลงานเฮานะครับนี่ เด้อนะครับ ก็ได้หลายอยู่นะครับ ก็ซ้ำแกงอิ่มเนาะนะครับ ก็เบื้องต้นผมก็ เก็บตรงนี้ไปมันก็ มันมีหลายอยู่ครับแต่ว่ามันมันบ่ได้ทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เด้อให้เบิ่ง นะครับนี่ ลักษณะนี้มันก็ คือมัน เป็นเพี้ยครับพี่น้อง กล่องกับโฟกัสเอาพี่น้อง มันเป็นเพี้ยนะครับมันก็ต้อง ได้ทิ่มไปเนี่ยนะครับ ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด นะครับก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะถือว่าแบ่งปันกันกินนะครับ แบ่งปันสัตว์โลกกินไปเนาะนะครับเราก็เลือกเอาตั้งแต่ตัวใดที่มันใช้ได้นะครับ ม้วนที่มันเป็นเพี้ยเป็นแมงเราก็ ทิ่มไปนะครับ แต่ว่าก็พอได้แกงอยู่ดอกพี่น้องนี่ในผลงานเรา นะครับกำใหญ่ๆก็เดี๋ยวสิ ต้มไว้แล้วนะครับเดี๋ยวตอนแลงจะสิได้แกง กินเนาะนะครับ ครับก็พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งบรรยากาศซ้ำนี้กันแล้วกันเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้จะได้พี่น้องเขามาเบิ่งกับฝาก กด ไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ให้ทางช่องน้ำแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปนะครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้กันแล้วกันพี่น้อง นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ